หญ้านะครับ นี่เดือนธันวานะครับ ตัวเสาก็ ใช้ขาตั้งร่ม เก่าของแม่นะครับมาใช้ถึงจุดนู้นนะครับ อาจจะได้ไม่ไกลนะครับ จะได้ประมาณสัก สิบกว่าเมตรนะครับ ตั้งแล้ว ตรงนี้ไม่ได้ทากาวนะครับ ต่อเข้าไปเฉยๆเดี๋ยวทดสอบดูก่อนนะครับ ตรงนี้ก็ใส่วาล์วสองนิ้วมันจะเป็นรถ รถเป็น หนึ่งจุดห้า นะครับเพราะว่า ท่อเมนที่ออกมาจากปั๊มเป็น หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็เลยต้องลด ตัวเสาก็ ใช้ขาตั้งร่ม เก่าของแม่นะครับมาใช้นะ เอาไม้ไผ่ตอกลงตรงนี้ยึดนะครับเวลาตั้งนะครับล้มนะครับ ส่วนสายก็จะเป็น ท่อนยางนี้ ตั้งแล้ว ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือท่อเมนนะครับ ปั๊มก็มาจากหน้า ข้อไก่นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล นะครับเครื่อง รถไถเดินตามนะครับ ก็ต่อเป็นสามทางนะครับใส่วาล์วปิดตรงนี้ที่จะวิ่งไปที่สวนทุเรียนเล็กของพี่ชายนะครับ มาเป็น ท่อไนลอน แล้วก็วิ่งมานี้ครับ อันนี้คือ สปริงเกอร์ นะครับ มันเอียงเอียงหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่า มันจะเป็นยังไงแรงดันน้ำมันจะไหวไหมนะครับ สำหรับสปริงเกอร์ตัวนี้นะครับ ก็ รัศมี ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับเพราะว่า เดินเครื่องเบา นะครับ เครื่องมันเร่ง เร่งกำลังเครื่องได้แค่นี้แค่นั้นนะครับ เพราะว่า ตัวคันเร่งมัน หลวมนะครับ ตัวนี้ก็ยังรัดไม่ดีนะครับน้ำก็ยัง รั่วซึมอยู่ นะครับ ถ้า เร่งเครื่องเต็มกำลัง น่าจะไปได้ไกลอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะไปลองทดสอบอ่า อ่าตัวนี้ สายยางก็ มีลัก พับนะครับ สายยางแบบนี้ ข้อเสียจะเป็นแบบนี้ครับ คือ ถ้าถ้าเรา ไปในแนวตรงอาจจะไม่มีปัญหานะครับ แต่อันนี้ โค้งๆมันก็จะ พับๆ พอมันพับแล้วก็ ทำให้ น้ำ วิ่งไม่เต็มที่นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทดสอบ เร่งเครื่อง เพิ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เร่งขึ้นมานิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันค้างคันเร่งไม่ได้นะครับ คันเร่งมันจะ มันมันหลวมนะครับ ก็ เราก็ต้องคอยขยับไปครับ ขยับสายยางนี่ไปนะครับ เดี๋ยวจะ ลด เอาให้ไกลที่สุดนะครับ ลดให้ได้ไกลที่สุด งานเข้า งานเข้าครับ ข้อเสียของการไม่ทากาวเป็นแบบนี้ครับ คือ จะยังไม่ทากาวเพราะว่าผมจะใส่เป็นอ่าเกลียวนอกเกลียวในนะครับ เพื่อเวลาเคลื่อนย้ายนะครับปรับ อ่าวันนี้ก็จะลด ใกล้ๆนี้ก่อนนะครับ ทดสอบ ทดสอบอ่าสปริงเกอร์นะครับ ครับเดี๋ยว เพราะว่าตอนนี้มันก็เริ่มค่ำแล้วนะครับ ต้องรีบอ่าขนหญ้าไปให้ควายอีกนะครับ แล้วแม่แกก็จะรีบกลับบ้านนะครับ ก็ทดสอบไว้เพียงเท่านี้ครับ ก็ถือว่า ใช้งานได้โอเคนะครับ ในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท
Two thousand years later.
อาจจะเสียงดังนะครับ <coughs> เพราะเครื่องยนต์ นี่มีต๊อบต๊อบต๊อบแล้วนะวันแรกที่ทดสอบก็คือ ตัวนี้ไม่ ไม่กระแทกนะครับ หมุนอยู่แต่ว่า ไม่กระแทกนี่มานะครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ นี่นะครับ พอมาถึงตัวที่เราล็อกตัวนี้นะครับ มันจะค่อยๆตัวนี้จะค่อยๆเปิดนะพอมันเปิดแล้วมันก็จะหันกลับคืนนะครับ หันกลับคืนมาด้านนี้ โดยจะค่อยๆหันนะครับเพราะว่าจะใช้แรงตัวนี้นะครับกระทบ เพื่อตีอันนี้กลับไปนะครับ ตีตัวนี้กลับไปนะครับ ก็ค่อยๆหมุนนะครับ น้ำกระเด็นกระดอนนะครับ เข้าโดนโทรศัพท์หมดแล้ว อ่าวิธีการปรับนะครับ วิธีการปรับ เดี๋ยวผมจะปิดก่อนนะครับ เพราะว่า อ่าอ่าถ้าปิดมันจะไม่เห็นภาพนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับนะมันจะมีตัว อ่าเหล็กเดือยอยู่ ตรงกลางนะครับ นะนะ เราและทีนี้มันจะมีช่องช่องช่องนะครับ เราสามารถปรับระดับนะครับ ตามความต้องการของเรานะครับ สมมติว่าอยาก ให้ช้าลงหน่อย อันนี้ก็คือไม่ไม่ตีเลย นี่ครับ ปรับช้าหน่อยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะลักษณะแบบนี้นะครับ ปรับให้แรงขึ้นอีกนะครับ อ่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับต๊อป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 ไปทีละ step นะครับ ทีนี้ตัวนี้มันจะเหวี่ยง เหวี่ยงตีหัวตัวนี้นะครับมันจะค่อยๆหมุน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  วงรอบตามที่เราต้องการนะครับ พอหมุนมาถึงตัว เหล็กตัวนี้นะครับ โทรศัพท์เปียกน้ำนะครับ อ่าเดือยตัวนี้นะครับมาถึงเหล็กตัวนี้นะครับ มันก็จะดีดตัวนี้ขึ้นนะครับดีดตัวนี้ขึ้น แบบนี้นะครับ อ่า แบบนี้นะครับ มันก็จะหมุนกลับคืนมานะครับพอมาถึงตรงนี้นะครับมันก็ตัวนี้ก็จะคลายขึ้น คลายขึ้นเพื่อจะหมุนกลับคืนอีกด้านหนึ่งนะครับ สามารถเอาไปปรับใช้ได้นะครับ สำหรับท่านที่เคยใช้อยู่แล้วก็ ผ่านได้นะครับสำหรับวิธีการ นะครับอันนี้ก็รดหญ้าให้ควายนะครับ ได้ประโยชน์กับยางพาราด้วยนะครับเดี๋ยวตรงนี้เสร็จนะครับก็จะต่อท่อออกไป ถึงจุดนู้นนะครับอาจจะได้ไม่ไกลนะครับ จะได้ประมาณสัก สิบกว่าเมตรนะครับ เลื่อนขยับไปเรื่อยๆนะครับ หญ้านะครับ นี่เดือนธันวานะครับ ยี่สิบเจ็ดธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เหลืองแห้งนะครับ สาเหตุที่ต้องรดนะครับ ถ้าไม่รดก็คง อ่าไม่มีหญ้าให้ควายนะครับ ก็จำเป็นต้องรดนะครับ ก็เลยต้องซื้อบิ๊กกันมานะครับ